สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญ Channel ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะดิฉันนิ้งฐานิดาผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้นะคะนิ้งมากับรถยนต์ที่มีความหรูหรานะคะแล้วก็เป็นสง่าราศีมากถ้าใครได้ใช้รุ่นนี้นะคะกับ Mercedes-Benz นะคะ E350e Plug-in Hybrid รุ่น Exclusive ค่ะ
Yeah. Shorty loves it, yeah. Loves that I'm a goat.
รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นรองท็อปมีความพิเศษอย่างไรทั้งภายนอกและภายในตัวรถวันนี้นิ้งจะมาแนะนำอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะตามนิ้งมาชมกันนะคะสำหรับรุ่น Exclusive เนี่ยนะคะอาจจะเป็นรุ่นรองท็อปนะรองจากรุ่น AMG Dynamic ลงมานะคะแล้วก็รุ่นตัวที่เป็นตัวรองสุดท้ายจะเป็นตัว Avantgarde นะคะ Avantgarde รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะเป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีความคลาสสิกตรงที่เขาเป็นรุ่น Exclusive เขาจะได้กระจังหน้าแบบเดิมเลยค่ะดั้งเดิมแบบนี้นะคะเป็นกระจังหน้าซี่ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้แล้วก็มีความเงาแล้วก็ตรงนี้นะคะจะโดดเด่นไปด้วยรูปลักษณ์เดิมนะคะที่ท่าน เรียกว่าอยู่มานานแล้วกับรุ่นเบนซ์ตาดาวที่ลอยตัวนูนอยู่บนฝากระโปรงหน้านั่นเองนะคะแต่ว่าความพิเศษและทันสมัยอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้ที่กระจังหน้าจะติดตั้งมาด้วยเรดาร์นะคะเป็นระบบช่วยรักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้าเราสามารถตั้งระยะห่างเอาไว้ได้นะคะที่70 กิโลเมตร 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้แล้วรถนะคะจะรักษาระยะห่างให้เราโดยอัตโนมัติหากมีเหตุฉุกเฉินจะสามารถหยุดนิ่งได้ถึงศูนย์เลยทีเดียวนะคะนอกจากเรดาร์ชิ้นนี้นะคะยังจะมีส่วนของกล้องนะคะเป็นกล้อง monitor around view นะคะจะเป็นกล้อง360องศาเลยนะคะรอบคันเลยมีอยู่ที่กระจกอีก2นะคะแล้วก็มีอยู่ที่ท้ายรถอีกด้วยจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ around view monitor และที่สำคัญสำหรับรุ่น E350e นะคะ Plug-in Hybrid เนี่ย E-Class แล้วมันต้องมีความพิเศษมากๆตรงที่ว่าเขาได้นวัตกรรมเรื่องไฟหน้าค่ะไฟหน้าเนี่ยนะคะได้รางวัลระดับโลกนะคะเป็นนวัตกรรม Red Dot Award ด้วยก็คือเป็นไฟหน้านะคะที่เป็น LED แบบ Multi Beam LED มีหลอด LED 84 หลอดนั่นเองนะคะหลอด LED ตัวนี้นะคะเข้ามาดูนะว่าความสวยงามของเขาเนี่ยและความทันสมัยคือมันอัจฉริยะมากนะคะความสวยงามของหลอด LED 84 หลอดคือสามารถนะคะ เขาจะสามารถดับไฟได้เป็นจุดๆเป็นหลอดๆนะคะไม่ต้องดับทั้งหมดเวลาที่มีรถสวนเข้ามาจะไม่แยงตารถคนที่ขับแต่สามารถส่องสว่างไกลเนี่ยเห็นถึงเสาไฟฟ้าเห็นถึงต้นไม้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่องพื้นได้สว่างหมดเรียกว่าเป็นระบบไฟที่อัจฉริยะจริงๆนะคะรวมถึงนะคะตัวโคมไฟเนี่ยก็สามารถปรับเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยแล้วก็ Cornering Light นะคะที่เพิ่มความสว่างเวลาเราเลี้ยวด้วยนะคะรวมถึงจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือจะเป็นเรื่องของ Daytime Running Light ที่ไม่เหมือนกันกับรุ่นคลาสอื่นคลาส E จะมี Daytime Running Light อยู่ 2 เส้นนะคะวิ่งแบบนี้เลยนะคะเป็นเหมือนคิ้ว ส่วนคลาส S นะคะ S Class เนี่ยสังเกตง่ายๆจะมีตัว Daytime Running Light เนี่ยเป็น 2 เส้นขนานด้านบน และก็ถ้าเกิดเป็น C Class นะคะคลาสล่างสุดจะมีแค่ LED เส้นเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือการดูคลาสของ Mercedes-Benz นะคะ โอเค ไปจนถึงเรื่องไฟเรื่องกระจังหน้าที่สวยงามแบบนี้ รูปลักษณ์แบบนี้นะคะ E Class รุ่นนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ความกว้างของรถนะคะ แล้วก็ความแบบหรูหราทั้งข้างในและข้างนอกเนี่ย ตอนนี้มาให้พร้อมเลยสำหรับรถรุ่น E350e ปี 2016 นะคะ รุ่นนี้จดทะเบียนปี 2017 มาดูกันส่วนของด้านหน้าต่อนะคะ จะเป็นเรื่องของห้องเครื่องยนต์นะคะ
ครับ
เชิญพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมตั้มวิสารบายพลอยขวัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน
เปิดหันหน้าไป มาเลย
ระวังระวัง
โอ้โห ได้ยินเสียงไหมคะ มาฟังเสียงใกล้ๆกันก่อนดีกว่านี่
ห้องไหน
ไหม รถปี 16 นะคะ จดทะเบียนปี 2017
คือห้องเครื่องอ่ะ เบนซ์เนี่ยมันดีอย่างครับ เขาจัดทรงได้ดีนะครับ เหล็ก body ในการประกอบเขาประกอบดีมากนะครับ อย่างคันนี้นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับผมนะเดิมๆ body สวยนะครับ ห้องเครื่องดี นะครับ
ความเดิมดูได้จากตรงไหนบ้างคะพี่ตั้มก็จะเป็น
ก็หลักๆเราก็ดูเหมือนเดิมครับผม
เดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ดูเหมือนกันเนาะ
เราก็ดูเนี่ยครับ ดูรอยดูแก้ม แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เราก็ดู นะรวมไปถึงคานนะครับ เนี่ยฮะรอยน็อตอะไรยังอยู่ครบเห็นไหม
โอ้โหน็อตนี่ไม่มีถอดเลยเนาะสีแต้มก็ยังอยู่ตัวน็อตก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวคานหน้านี่ยิ่งไม่มีรอยแน่นอนรับประกันเลย
คืออย่างที่บอกฮะอะไรที่มันคมมันอะไรที่มันกลมอะไรมันเหลี่ยมก็ต้องอยู่ครบหมด นะ
นะคะไล่ดูมาใกล้ๆได้เลยนะคะมกยังอยู่ครบเนอะและสติกเกอร์ด้วย
เดี๋ยวเราลองดูเรื่อยๆ
เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รุ่นนี้ E350e เบนซิน 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ย 211 แรงม้านะคะ รวมไปถึงแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังอีก 88 แรงม้าควบรวมกันแล้วเป็น 286 แรงม้าค่ะ
แรงมากเลยนะ
<laughs> แรงค่ะรุ่นนี้เขาบอกว่าดีมาก
เดี๋ยวเรามาดู body กันข้างๆนะครับ
น้องเดินดูด้านข้างได้เลยค่ะ ในส่วนของล้อนิดนึงนะคะนิ้งเติมให้ว่าล้อเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กนะคะลาย 10 ก้านนะคะแล้วก็เป็นล้อแม็ก 19 นิ้วค่ะด้านในเห็นไหมคะสังเกตคาลิสเปอร์นะคะจะเป็นคาลิสเปอร์เบรกสีฟ้าบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะล้อจะได้เป็นยาง run flat นะคะเป็นยางปี 2020 เนาะคำว่ายาง run flat ดูได้จากตรงนี้นะคะยาง run flat จะมีคำว่า MOE นะคะตรงไหนเอ่ยเมื่อกี้พี่เห็นอยู่แวบๆสังเกตเจอไหมเอ่ยนะจะเป็นตัวยาง run flat ที่บ่งบอกเลยแล้วก็ไปตรงส่วนของตัวดอกยางนี่ก็ยังอยู่ครบเลยเนาะนี่ค่ะแบตด้านข้างก็จะเป็น plug-in นะคะให้เห็นชัดเลย ประตูด้านข้างนะคะนี่กล้อง360องศาจะอยู่ตรงนี้ บวกกับมือจับประตูก็จะเป็นแบบระบบ Keyless Go อยู่แล้วนะคะ ที่ได้ตรงจุดนี้นะคะ นี่ ตามพี่ตั้มไปดู body กัน
คือ เปิดเบนซ์มาแล้ว ต้องบอกตรงมีอารมณ์มากนะ คืออารมณ์เขาได้ครับ
อารมณ์เบนซ์ค่ะไม่ใช่อารมณ์อะไรนะคะ
นะ มาพร้อมเบาะหนังนะครับลายไม้นะครับ เช่นเดียวกันเลยเดี๋ยวเราก็มาดูครับ
นี่อยากให้ดู
ดูประตูนะฮะ
ซอกน็อตซอกประตูความเรียบร้อยของรถคันนี้
ดูประตู ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นเหมือนกันครับเวลาเราดูเราก็ ดึงมาดูได้เลย นะเห็นนะรถยุโรปเวลาเขา body หรือว่าเนี่ยเขาจะทำแข็งแรงมาก เนี่ย นะ arch เขาจะคมนะฮะ อย่างเงี้ยเลยครับ
ขออนุญาตนิ้งขึ้นมานั่งให้เลยนะคะ
เวลาดู คืองานเขาจะละเอียดกว่านะครับ นะดูนะฮะ ดูแม้แต่ประตูนะโครงสร้างของยุโรปเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยตรงนี้แข็งแรงมากขอบประตูนะ ลายน้ำนะครับ อะไรค่อนข้างจะละเอียด คือความแข็งแรงหรือว่าวัสดุในการที่ผลิตอ่ะเขาดี นะ พอเราเปิดแล้วมันอารมณ์มันได้อ่ะนี่คือ ความคลาสสิก นะนั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวด้วยนะข้างหลังมีแอร์4ตัว นะดูนะซ้ายขวาขึ้นมาถึงมีแอร์ตรงนี้มาแล้วนะโอ้ นะ แล้วมีตรงกลางปรับอุณหภูมิได้ฮะแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราลองมาขึ้นนั่งกันว่าเฮ้ย มันกว้างไหมนะครับ
มาดูด้านหลังกันอีกนิดนึง
มา
ด้านท้ายจะเป็นระบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะคะแล้วก็รวมถึง
เป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็มาถึง มีไอ้นี่ล็อกอยู่ปะ
ต้องปลดล็อกรถนะคะแล้วก็ตรง ช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ Plug-in Hybrid เนี่ยจะใช้วิธีการเปิดทางด้านนี้ต้องปลดล็อกประตูด้านหลังเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยว
แล้วก็ระหว่างนี้นะคะนิ้งจะอธิบายนิดนึงว่าไฟท้ายเนี่ยนะคะเขาได้ไฟท้ายคล้ายๆไฟหน้าเลยเนาะที่จะเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วนะคะไฟท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นเหมือนกับแบบว่าป้องกันการแสงแยงตาของคนที่ขับต่อมาด้วยแล้วก็จะเป็นเหมือนละอองดาวเล็กๆนี่ตรงนี้นะคะเขาทำเป็น
ต้องปิดประตู
glitter สวยมากไม่ใช่แค่ไฟ LED ธรรมดาแล้วนะคะด้านล่างนะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะนี่นะไฟจะเป็นเหมือนทางช้างเผือกเลยเป็นดาวกิ๊กกิ๊ก glitter แบบนี้เลยนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ของรถยนต์เราแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ6จุดนะคะครบรวมถึงด้านล่างนะคะสเกิร์ตล่างก็จะเป็น diffuser แบบโครเมียมและที่สำคัญได้ท่อคู่มาค่ะเป็นท่อคู่โครเมียมนะคะทั้งปลายท่อและท่อคู่ใช้งานจริงนะคะไม่ใช่ท่อหลอกด้านล่างจะแบ่งปล่องท่อเป็น2ท่อเลยค่ะ ระบบ Plug-in Hybrid นะคะพอเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมา เราจะเห็นห้องโดยสารห้องสัมภาระที่กว้างขวางของ E-Class นั่นเองเนาะ Mercedes-Benz E-Class E350 คันนี้นะคะ สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยปุ่มนี้นะคะด้วยคันดึงคันนี้เนาะพี่ตั้มลองดูนี้นี่มันจะดึงได้แล้วพับเบาะข้างหลังเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ นี่
ยัดของลงไป
ใช่ค่ะ สามารถเก็บของได้ไกลมากนะถุงกอล์ฟอะไรก็ได้หมดโอเค
นี่ อันนี้ไม่ได้ชาร์จตัวเองนะชาร์จรถ นะครับ
ต้องใช้ไฟบ้านต่อตรงเลยนะคะหรือที่สำคัญถ้าให้ดีต้องเป็นแบบ
มันเสียไม่ได้
wireless charge นะคะ wall box ที่ติดกำแพงที่มากับตัวรถหรือว่าซื้อแยกต่างหากแล้วกันเนาะอันนี้จะปลอดภัยกว่าการใช้ปลั๊กพ่วงนะห้ามใช้เด็ดขาด
อันนี้ชาร์จเต็มวิ่งได้ประมาณ30กิโล
ตรงนี้ยังเปิดไม่ออกนะคะ
ถูกไหม เดี๋ยวลองปิดกันว่ามันจริงๆมัน
สำหรับการใช้นะคะ Plug-in Hybrid เนี่ยนะคะถ้าหากว่าชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแล้วนะคะสามารถวิ่งได้ถึง30 กิโลเมตรไปเลยทีเดียวเนาะบวกลบแล้วแต่การใช้งานแต่ต้องวิ่งในระยะไม่เกิน
120
130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะด้านหลังเราก็จะเห็นครบแล้วเนาะงั้นเราไปดูด้านในกันต่อดีไหมคะ
เดี๋ยวไปดูด้านนู้นเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะสำหรับ E350e รุ่นนี้ภายในนะคะพอเปิดมาจะเจอกับสีแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีเหมือนกาแฟนะคะเขาจะเป็นสไตล์สี brown เอสเปรสโซ่นี่นะคะด้านข้างก็จะบุนิ่มแบบนี้เลยด้านประตูสวยตั้งแต่หน้าประตูข้างประตูไปยันข้างในเลยค่ะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะคะ memory เนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นรูปเบาะแบบนี้มีให้ครบทั้ง3ตำแหน่งรวมถึงเราสามารถปรับ memory ฝั่งซ้ายได้ด้วยนะคะไม่ต้องเอื้อมไปฝั่งนู้นกดตัวนี้นะคะแล้วเราก็ไปปรับ memory ฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะใช้ได้เลย 2 in 1 เลยเนาะตัวลำโพงเนี่ยยังได้เป็นลำโพงปกติยังไม่ได้ของ Burmester เนาะถ้าเป็นตัว AMG ถึงจะได้ Burmester นะตัวท็อปเนาะแล้วก็ตัวล็อกปกติเลยค่ะนะคะตัวเปิดกระจกนะคะเปิดปิดแล้วก็ตรงนี้นะคะจะได้ลายไม้นะคะ trim เนี่ยจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลสวยมากๆนะคะซอกเนาะซอกประตูทุกอย่างนะคะเรียบร้อยอยู่ครบใครสนใจรถยนต์รุ่นนี้นะคะต้องเข้ามาหาต้องเข้ามาดูเองนะคะที่ศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญค่ะรถสวยๆนะคะมีให้ test drive ด้วยได้นะคะทุกวันเลยติดต่อเข้ามาที่ 099-408-2222 นะคะเป็นรถสำหรับผู้บริหารเจ้าของกิจการนะคะสำหรับท่านที่แบบต้องการความหรูหราเนี่ยสร้างความสะดวกสบายต้องนั่งด้านหลังนะคะเหมือนที่ตอนนี้ผู้บริหารเรานั่งอยู่ด้านหลังแล้วนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นคนที่ขับและอธิบายให้ฟังเนาะเข้ามาภายในเนี่ยความกว้างขวางของเขาสำหรับ E-Class คือสบายมากแล้วก็จะได้เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนัง Artico นะยังไม่ได้ Nappa เบาะหนัง Nappa จะอยู่ที่ตัว AMG เนาะส่วนพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยที่หุ้มหนัง Nappa แล้วหนัง Nappa เนี่ยมันจะมีความนิ่มนุ่มยืดหยุ่นกว่าส่วนหนัง Artico ที่นั่งอยู่ตามเบาะเนี่ยนะคะจะเป็นหนังที่เข้ารูปเข้าทรงดีทีเดียวนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะตรงนี้จะมีปีกเบาะให้ด้วยเนาะแล้วก็มี lumbar support นะคะเอาไว้ support หลังให้เราเนี่ยเวลาเรานั่งเราจะไม่เมื่อยนะเวลาขับรถระยะทางไกลอะค่ะนะคะด้านหน้ามาถึงตรงนี้ต่อเลยพวงมาลัยเนี่ยยังได้เป็นแบบกลมๆธรรมดานะแต่ก็เล็กลงมาแล้วนะ E-Class รุ่นนี้คือไม่แบบว่าทำครับเหมือนแบบเทอะทะเหมือนโบราณแล้วจะเป็นทรงแบบเล็กคล้ายๆสปอร์ตแต่ยังไม่สปอร์ตท้ายยังไม่ตัดแค่นั้นเองแต่พวงมาลัยเล็กกระชับมือมากผู้หญิงก็ขับได้เลยนะคะโอเคด้านนี้นะคะก็จะไล่เรียงมาถึงตัวเกียร์นะคะอยู่ที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็ ที่เด่นๆ คือหน้าจอด้านหน้าจะเป็นแบบ wide screen cockpit แล้วนะคะ cockpit ก็จะคือเป็นความเหมือนสมจริงดิจิตอลที่สมจริงมีสีสันสวยงามมาก นะคะเหมือนแบบจอโทรศัพท์มือถือจอคอมพิวเตอร์จอหนึ่งเลยอะใหญ่เหมือนดูในโรงหนังเลยใช่ไหมคะท่านผู้บริหารด้านหลัง
ถูกใช่ครับ
ท่าน <laughs> ผู้บริหารด้านหลังนั่งเงียบเดี๋ยวจะขับให้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็อธิบายไปเกือบหมดแล้วเนาะพวงมาลัยจะเป็นแบบ touchpad นะคะ multifunction touchpad มีระบบสั่งการด้วยเสียงมีครบค่ะเรียกว่า Mercedes-Benz เนี่ยยังไงก็มีทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความครบครันนะคะมีระดับอยู่แล้วขับไปคือเรียกได้ว่าอุ่นใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รุ่นนี้ยังมีให้อีกจะเป็นเรื่องของ Airbag ที่มีให้ทั้งหมดเนี่ย7ลูกเลยก็จะมีด้านหน้านะคะ2นะคะที่พวงมาลัยด้วยแล้วก็จะมีถึงตรงหัวเข่าด้วยเห็นไหมคะเนี่ย Airbag เยอะมากทุกจุดนะคะที่เสา B ด้านหลังอีกรวมถึงจะมี Airbag นะคะเป็นม่านด้านข้างแล้วก็ Airbag ป้องกันศีรษะด้วยคิดดูว่า Airbag รอบคันขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะเชื่อมต่อกันแบบนี้แบบ คอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นเหมือน command ออนไลน์นะคะ controller เอาไว้ควบคุมได้จากด้านหน้าเนาะด้านหลังไม่มีเสียดายนิดนึงตรงที่ไม่มีให้ควบคุมด้านหลังนี่เองแต่ก็ต้องใช้ด้านหน้าเอานะคะ ช่องเก็บของนะคะก็จะเปิดมาเจอช่องเสียบiPad USB ได้นะคะรวมถึงคอนโซลกลางนะคะนี่คอนโซลกลางก็จะได้แบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวเรานั่งไปคุยไปก็ได้เนาะเราขับไป test ได้ด้วยกันได้เลยตรงนี้ก็ให้รายละเอียดไปครบแล้วเนาะโหแบบว่าดูความหรูของเขาเนาะโอ้โหสวยจริงๆ เรียกว่าเป็นแบบโทนที่อบอุ่นค่ะเป็นผู้บริหารที่อบอุ่นงั้นเราจะมา test drive กันแล้วก็ไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะว่าผู้บริหารนั่งตอนนี้นั่งสบายไหมเปิดด้านหลังนิดนึงค่ะ ด้านหลังนั่งสบายไหมคะ
สบายอยู่นะ
เบาะนะคะแค่ยังปรับ
ตัวใหญ่ๆก็นั่งสบายอยู่
ใช่เบาะปรับเอนไม่ได้เนาะพี่เนาะ
อืม
แต่ว่าก็จะมีช่องวางแขนให้นะคะตัวพักแขนแล้วก็มีช่องวางแก้วให้ตามปกติเลยของรถยนต์ทุกรุ่นมีตัวช่องเสียบเอกสารด้วยนะคะ โอเคเบาะก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะแล้วก็เบาะเนี่ยนะคะของเราเนี่ยรถบ้านพลอยขวัญเราดูแลอย่างดีเบาะแบบ ยังมีความเหมือนใหม่ๆเลยอะค่ะรถปี 17 เนี่ยนะคะแต่มีความใหม่ทุกอย่างเรียบสะอาดแล้วก็ไม่มีริ้วรอยอ้อแล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Mercedes-Benz E-Class ค่ะ ดู belt นะคะไม่ใช่ belt ธรรมดาเขาจะเป็น Airbag ค่ะเป็น belt bag เห็นไหมคะเนี่ย belt bag ก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการฉุกเฉินจริงๆ bag ตัวเนี้ยนะ belt ตัวเนี้ยนะคะจะแตกออกมาเป็น Airbag ให้ด้วยนะคะเลิศมากโอ้เรียกได้ว่า ก็ปลอดภัยอ่ะแล้วก็มั่นใจได้นะคะนั่งสบายค่ะเบาะหลังนะคะตัวแอร์เนี่ยก็ได้เป็นแบบนี้เห็นไหมคะแยกโซน ให้เป็น Thermotronic 3ทิศทางทั้งข้างหน้าทั้งด้านหลัง โอเคเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว แล้วก็ ambient light ถ้ามองเข้าไปข้างล่างนิดนึง จะมีสีเห็นไหมฮะ จะมี ambient light เนี่ยรอบคัน 64 สีเลยนะคะโหถึง 64 สีเปลี่ยนกันให้สบายใจไปเลยค่ะ จะเลือกสีสันไหนและแล้วแต่อารมณ์เลย เดี๋ยวเชิญนะคะ เชิญท่านผู้บริหารมาเป็นคนขับรถให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไป test drive กันนิดนึงว่า E350e เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.0 แต่แรงมากขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปค่ะ เราไปลองขับ E350e กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราออกจากรถบ้านพลอยขวัญนะคะศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น ตั้งอยู่ที่ถนนพรานนกตัดพุทธมณฑลด้านหน้านี้ค่ะ ถ้าวิ่งมาจากกาญจนานะคะ ให้เจอเนติบัณฑิต แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าแยกนี้แหละค่ะ แยกที่จะตรงไปสามแยกไฟฉายได้เนาะเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยเส้นนี้ดี หรือโทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยที่ 099 408 2222 รถคันนี้เริ่มออกตัวแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
อืมปูปาดมากนะ
ใช้เครื่องยนต์อยู่ใช่ไหมคะอันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ออกตัวด้วยเครื่องยนต์นะคะ อย่างที่เราอธิบายไปนะคะ ขอลดเสียงนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะด้วยการชาร์จเนี่ยที่บ้านสมมติเราชาร์จสักคืนนึงเนี่ยประมาณ4ชั่วโมงมันก็เต็มแล้วนะเช้ามาก็เต็ม สามารถวิ่งได้ประมาณ30กิโลบวกลบนะแล้วก็ความเร็วต้องไม่เกิน130กิโลเมตรนะคะสำหรับการใช้ระบบไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าเต็มๆแต่ตอนนี้เรามาใช้ระบบตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ไปข้างหน้าไปกลับข้างบนไหมนี่ นั่งแล้วก็รู้สึกถึงความแรงแล้วก็ความมั่นใจ ตัวแรงม้าของเครื่องยนต์อย่างเดียวก็พอแล้วอะเนาะ211 แรงม้าแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะ
แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรอะ ที่พันกว่ารอบต่อนาทีเองซึ่งแบบว่ามันมาที่รอบต่ำมากเลยถือว่าเหยียบไวมาไว
มันติด มันเหยียบติดขามาก
ใช่ค่ะใช่นะคะ ตรงนี้มีปรับเปลี่ยนโหมดปรับเปลี่ยนโหมดได้นะเป็นโหมด dynamic ได้มีโหมด comfort นะคะเป็นโหมด eco ประหยัดโหมด comfort แล้วก็โหมดพวก dynamic นะคะ รุ่นนี้ถ้าหากว่าใครได้เป็นเจ้าของเนาะ Mercedes-Benz E-Class รุ่นนี้เดี๋ยวเราไปอ่านคู่มือกันได้เลยค่ะคู่มืออุปกรณ์เรามีให้หมดครบเลยนะคะนี่รถของรถบ้านพลอยขวัญเรานะคะคัดแต่รถยนต์คุณภาพดีแล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะมีระบบช่วยเหลือ
ถูกต้อง
24 ชั่วโมงแล้วก็
อืม
มีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำตัดหัวตัดท้ายเราไม่มีแน่นอนถ้ามีเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วก็รถทุกคันมีประวัติเนาะนี่
อ่าครับผม
เข้าศูนย์ประวัติจากศูนย์เบนซ์นะคะ รวมถึง เป็นรถปี 16 จดทะเบียนปี 2017 นะคะ การ์ดก็มาเนาะ
คันนี้ออกข้างป้ายแดง3.7 ล้านเหรอ
ออกห้างป้ายแดง3.79 ล้านเลยค่ะพี่
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูว่ารถบ้านพลอยขวัญเราตอนนี้นะคะเสนอขายให้คุณในราคาที่หายไปเยอะมากถ้าใครอยากเป็นเจ้าของใครอยากขับขี่รถรุ่นนี้นะคะท่านผู้บริหารท่านใดกำลังมองหารถสไตล์นี้สีนี้อยู่ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้จริงๆนะคะ ทั้งความหรูหราความปลอดภัย เอกลักษณ์ของเขาความเป็นที่นิยมของเขา
กำลังเครื่องเขาดีมากนี่ก็เหยียบแบบไม่ได้เหยียบอะไรมากเลยนะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 104แล้วเหรอคะพี่ตั้มคะ
แป๊บแป๊บ 104 โอ้โหนี่ คือขับไม่ได้อะไรนี่ปล่อยคันเร่งด้วยนะแบบไม่ได้แบบนี่ยกด้วยนะ
อ๋อ รถมันใหญ่ดูเหมือนหนักแต่มันไม่หนักเลยนะพี่เนาะใช่ไหมมันเหมือนวิ่งฉิวมากอะ
ใช่
โอเค เราก็ยัง test drive กันอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูถ้าเกิดเราแสบตาระบบบังแดดที่บังแดดของเรามันมี2ชั้นด้วยนะ Mercedes-Benz ดีอย่างนี้แหละค่ะนี่ที่บังแดดจะเป็น2ชั้นอย่างนี้นะคะได้ด้านหน้าด้านข้างด้วยเนาะทำเฉพาะ Mercedes-Benz นะคะแบรนด์อื่นเขาไม่ทำ
แต่จอเขาใหญ่มากเลยนะ
ใช่พี่คือเหมือนนั่งดูในโรงภาพยนตร์เลยอะจอทำสวยถ้าเป็นตัว low สุดก็คือ Avantgarde เนี่ยนะคะจะไม่ได้จอตัวแบบนี้นะจะได้เป็นจอแยกค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะตัว Avantgarde จะได้จอแยกอันนี้จะเป็นเลขไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์จอหนึ่งแล้วก็จอนี้จะเป็นแบบนี้แหละ
อือหือ
แต่จะแยกเป็นตัวครึ่งหนึ่งนะคะจะมีเฉพาะในรุ่นตัวเนี่ย
แต่จริงๆขับแล้วอารมณ์เขาได้นะเพราะหนึ่งเขาตัดหมดเบาะเบอร์ลายไม้เขาตัดหมด
ตัวนี้เนาะ ชอบเลยเนาะ ค่ะมันเข้ากัน
นะ ข้างหลังแอร์เย็นไหม เย็นใช่ไหมโอ้โห
โอ้ เข้ากันกลมกลืนมาก
เราไปพัทยาไหม
ใช่ค่ะยังค่ะเราต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลยค่ะนะคะเนี่ยช่องคอนโซลกลางนะคะยังไม่ได้ดูว่าก็จะมีเสียบ SD card ได้แล้วก็พอร์ต USB ได้เลยเนาะ2ช่องเนาะใครอยากดูละเอียดละเอียดขอให้มาชมที่ศูนย์รถบ้านพลอยขวัญ
มาลองขับได้นะมาลองขับกันได้นะครับผมมา
ใช่ค่ะ สนใจแล้วชอบไม่ชอบมาลองขับได้เลยนะ
เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะบอกราคาให้ว่า
โอ้
ราคาเท่าไหร่
ด้วยราคาที่น่าจับจองมากสำหรับรถแบบแค่3ปี4ปีเนี่ยนะคะ คันนี้
แล้วจะบอกด้วยว่าคันนี้ผม ราคาถูกที่สุดในสื่อด้วย search มานี่ไม่มีเลยครับมีของผมถูกที่สุด นะครับจากรถบ้านพลอยขวัญ เดี๋ยวเราไปดู
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญดอกเบี้ยก็ถูก2 บาท 2.69 นะครับผม
พิเศษนะคะเฉพาะที่รถบ้านพลอยขวัญเราเท่านั้นนะคะ
ใช่ ผ่อนได้นานถึง84งวดนะ
โอเคเราจะถึงศูนย์รถยนต์เห็นไหมคะถ้าวิ่งมาเราก็เตรียม
มาวิ่งมาแล้วก็จะเจอ
เลี้ยวซ้ายป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ เรามีรถยนต์ให้คุณเลือกมากกว่า200รายการเลยนะคะมีรถยุโรปมีรถญี่ปุ่นมีทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยค่ะรถกระบะรถวิ่งงานก็มีเผื่อท่านใดสนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะอย่าลืมสอบถามเข้ามาได้ตลอดที่เบอร์ 0994082222 นะคะแล้วก็ถ้าใครมองหารถยุโรปนะคะรุ่นนี้นิ้งอธิบายไปอย่างละเอียดเลยในคลิปนะคะหากมีคำถามใดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้อีกนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันด้านหน้ารถค่ะ
ครับอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่าราคาออกห้าง 3,790,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ครับวันนี้
379
รถบ้านพลอยขวัญขายในราคา 1,739,000
1,739,000 เท่านั้นเองนะคะหายไป
ถูกที่สุดด้วยนะครับผม
ครึ่งหนึ่งเนาะถูกที่สุดในตลาดแล้วราคานี้
ดอกเบี้ยสตาร์ทนะครับ2 บาท 2.69 นะ
ค่ะ
สามารถผ่อนได้48นะ60 72 84นะครับ
84 งวดนะคะสูงสุด84 งวดแล้วก็เรทผ่อนอยู่ตกอยู่ประมาณ
30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท
ราคา 1,739,000 นะคะ สนใจรถรุ่นนี้ E350e Plug-in Hybrid นะ
ครับผม
Exclusive ด้วยนะ ตัวรองท็อป
ครับผม
นะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีอุปกรณ์ให้ครบนะเห็นแล้ว แล้วก็รวมถึงกุญแจสำรองให้อีกเนาะ
รถออกจากศูนย์เบนซ์นะครับผมนะครับ
รถศูนย์ค่ะ แล้วก็เลขไมล์เพียง 150,000 กว่ากิโลนะคะ
ครับผม
อาจจะวิ่งมาเพิ่มวิ่งมานิดหน่อยนะ ก็สภาพยังดี body ยังดีขนาดนี้ เชิญเข้ามาชมได้ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ 099-408-2222 ค่ะ
ครับ
ราคา ขออีกรอบนึง
1,739,000
739,000 บาทค่ะ
ครับ
ผ่อนแค่ 30,000
เรามีรับประกัน body แน่นอนนะครับผมนะลงในสัญญาได้เลยอันนี้สบายใจได้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะเราลงในสัญญาไว้อยู่แล้วนะคะ
ครับผม
โอเค
วันนี้ตั้มวิสารบายพลอยขวัญขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนค่ะ